สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็ สวนในบ้านเกษตรทำเอง โดยนัชอ่างทองนะครับ วันนี้ก็จะมา กรีด แต่งยอดนิดนึงของเก่าที่ทำไว้มันไม่ค่อยสวยนะครับแต่ฟอร์มสวยละ อันนี้ก็จะเป็นรากคุมกะลา อันนี้ผมก็จะ เอาเปลือกไว้ โดย เจาะเข้าไปข้างในตอนนี้ผม เลี้ยง เลี้ยงราก ก็คือรากมันยังไม่เต็มเดี๋ยวให้ดูหน่อยหนึ่งก่อนก็ได้ครับ คือรากมันยังไม่เต็ม ผมก็ เจาะเนาะ เจาะกะลา แล้วก็เลี้ยงรากให้มันเต็ม นี่ก็วิธีทำแบบ ไม่รู้คนอื่นทำไหมแต่ผมลองทำดู เห็นไหมครับด้านนี้ มันจะ ไม่มีราก ผมก็ใช้วิธีการ ล่อรากด้วยหอมแดงนะครับ ก็คือใช้หอมแดง ทาตรงนี้ จะลองดูว่ารากจะออกไหมเพราะส่วนใหญ่รากมันจะไปออกด้านเดียวนะครับมันไม่สวย ผมก็จะเลี้ยงรากตรงนี้ออกมาเพื่อให้มันคุมกะลา แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเป็นเดือน อันนี้เพิ่ง จะเจาะไปได้ประมาณสัก สี่วัน อันนั้นไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็ลองดูแต่เดี๋ยวผมเลี้ยงรากตรงนี้ไว้ อีกสักประมาณหนึ่งเดือนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า รากจะออกไหมถ้ารากออกก็แสดงว่า หอมแดง ใช้ได้ในการที่จะเร่งรากให้มันออกเดี๋ยวเราก็ไปทำดูว่า ลูกอื่นๆที่รากมันไม่ครบหรือรากมันไม่ไม่ไม่ได้อย่างที่ใจเราต้องการเราก็พยายามเสริมมันนะครับโอเค สำหรับอันนี้เดี๋ยวผมจะกรีด แต่งตกแต่งพวกนี้หน่อยนึง เวลาว่าง อันนี้ก็ทำไปทีนึงละแต่เดี๋ยวจะแต่งตรงนี้ให้มันสวยงามขึ้นอีกนิดนึงนะครับโอเค อ่ะเดี๋ยว เรามาเริ่มกันเลย เริ่มกรีด <coughs> อุปกรณ์เดิมๆครับ อันนี้ก็จะเป็นคัตเตอร์ ที่ก็ เห็นไหมครับ ของเดิมผมกรีดไว้ประมาณนี้ตัดไว้ ที่เราจะมาแต่งใหม่ มานี่เลย อย่างที่เคยทำนะครับต้องระวังนิดนึง เพราะว่า ต้นก็ยังอ่อน อายุยังไม่เยอะมาก กรีดเวลากรีดต้องระวังนิดนึงนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ลองทำดูนะครับ ว่า มันยิ่งทำบ่อยมันก็จะมีความชำนาญมีความชำนาญเราก็สามารถที่จะ เอ่อทำได้เร็วขึ้นเรื่อยๆครับ นี่ก็ ผมก็เริ่มมีความชำนาญขึ้นมาบางส่วน ก็เกรดกรีดได้เร็วขึ้นแต่ก่อนก็ระแวงระวังอยู่นะครับว่ากลัว จริงๆแล้วกลัวว่าเขาจะตาย นี่ก็กรีดแต่งไปก่อน นะครับ เราก็จะเห็น ใบตรงนี้ซ่อนอยู่ เราก็สามารถที่จะกรีด แล้วก็ดัดได้ แบบนี้ โอเค อันนี้ก็ ผม เหลือก้านตรงนี้ไว้เลี้ยง กลัวมันคดนะครับ แต่ตอนนี้ก็มันสูงมาเยอะละ เดี๋ยวตัดลงไปสักหน่อยนึงก่อนนะครับ ก็อุปกรณ์ช่วยครับ อุปกรณ์ช่วย อันนี้ก็กรีดแต่งนิดนึงนะครับ ซอกใบนี้ อย่างที่เคยบอกครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า ทางด้านนี้แกะหนาแก่แต่ทางนี้จะบางมาก ถ้ากรีดไม่ดีจะเข้าเนื้อทางฝั่งฝั่งที่บาง ก็จะไปถึงยอดเลย ทำให้ยอดหักได้นะครับ ตอนกรีดก็ต้อง ระวังแล้วก็ดูนิดนึงครับ ข้างในก็จะมีกาบซ้อนอยู่ จะเป็นกาบเลี้ยงนะครับ <coughs> กาบใบเลี้ยง ซ้อน กันยอดข้างในแตก อันนี้ก็คือจะเป็นยอดในเห็นไหมครับนี่ยอดใน ก็ยังมีตัวหุ้มช่วยอยู่เลย เอ่อเดี๋ยวผมจะกรีดนิดนึงเพื่อให้ใบก็ออกง่ายๆไม่งั้นมันจะใช้เวลานานในการออก ก็กรีด เยื่อหุ้มตรงนี้ ช่วยเขานิดนึง อันนี้ต่อไปอ่ะ <coughs> ยอดเนี่ยจะสวย จะไม่ไม่หงิกเหมือนพวกนี้นะครับ พวกนี้เนี่ยเขาจะออกเอง พอเองปุ๊บเนี่ยมันจะดัน พอดันไม่ออกเนี่ยมันก็จะทำให้ซ้อนใบ เหมือนฝั่งนี้ครับ ทีแรกมันก็หงิกเหมือนกัน เราพอเราช่วยเขาปุ๊บ ยอดจะออกมาตรง แล้วก็จะสวยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีช่วยเขาแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ายอดในเขา อ่อนมาก ช่วยเฉยๆนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำฟอร์มเตี้ยนะครับ ปล่อยไว้ก่อน ขนาดเขายังเล็กๆยังเหนียวมากเลย นะครับ เหนียวมากเลย เป็นธรรมชาติของเขานะครับเขาเอาไว้ป้องกันตัวเอง นี่มาแล้ว เราสามารถดัดให้เขา ออกอย่างนี้ได้เลยนะครับ ช่วยให้ยอดเขาออกง่ายๆแล้วก็ <coughs> แต่งทรงด้วยสวยงาม เพราะถ้าใบมันขึ้นตรงๆมันก็จะดูไม่ค่อยสวยนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น สามก้านละ นะครับ นี่ก็จะค่อยๆแต่งไปทีละนิดละนิดนะครับ เพื่อความสวยงาม โอเค สำหรับต้นนี้ก็ ผมจะกรีดไว้เท่านี้ก่อนนะครับเอาตรงนี้ไปเลี้ยง เลี้ยงลำต้นไว้ก่อน งั้นเดี๋ยวมันจะคด จะไม่สวยนะครับ นี่ก็ ตามนี้ครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็เดี๋ยวผม จะจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ที่แรกกะว่าจะตัดใบออก ก็เอาไว้ก่อนนะครับ ยังมีเวลา ส่วนตรงที่ผมบอกว่าเราเลี้ยงราก ผมก็จะใช้ ขุยมะพร้าวของเขานี่แหละครับ ที่ผมขุดออกมา ใส่ไว้สำหรับ ให้เขามีความชื้น แล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนเรามาดูกันนะครับว่า รากจะออกไหม ถ้ารากออกเดี๋ยวเอาวิธีนี้ไปใช้ ไปทดลองใช้กับทุกคนได้เลยนะครับ อันนี้ผมลองลองทำดูว่า จะได้ไหม เพราะว่า <coughs> อย่างมะม่วงหรือว่าพืชอื่นเนี่ยผมลองแล้ว รากเดินดีครับ รากออก แต่มะพร้าวนี่ไม่เคยทำ อันนี้เพิ่งจะลองทำครั้งแรกนะครับ ลองดูว่า จะได้ผลไหม ถ้าได้ผลก็เดี๋ยว เพื่อนๆสมาชิกก็เอาไปลองทำดู เพราะว่า มะพร้าวเนี่ย ถ้ายิ่งรากออกเต็ม รากเยอะๆก็จะสวยนะครับ อันนี้ก็ ลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีนะครับ